สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมินก็พร้อมแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีtraining อะไรกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น acting modeling singing หรือว่า dancing นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เปิดงานแล้วค่ะ
Already South Africa, the United Kingdom, Dubai, Ireland, Thailand, Japan, Mexico, Canada, Malaysia, and of course, the United States. And I'm proud to say that we have delegates here from every state in the U.S. and from every state in Canada. So welcome all.
คุณรอนเจ้าของ iPop กล่าวต้อนรับทุกคนค่ะ แล้วคุณรอนก็ได้แนะนำดาราฮอลลีวูดที่จะมาเป็น Acting Coach ให้กับเราค่ะ อย่างท่านนี้โด่งดังมากๆจากเรื่อง Teen Wolf และอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ นั่นก็คือคุณ Ryan Kelly นั่นเองค่ะ
Ryan Kelly.
หรือดาราจาก Disney Channel คุณ Hannah Cat Jones Modeling Coach and Designer คุณ Alexis Monsanto ผู้ที่เคยทำงานใน New York Fashion Week Fashion Show Producer คุณ Susan Von Shack Vocal Coach สอนร้องเพลงคุณ James Lugo และเจ้าของรายการทีวี Down and Out in Beverly Hills ใน Amazon Prime คุณ Paul และคุณ Patrick ค่ะ
ถัดไปนะคะ มินจะพาทุกท่านไปชมโมเดลลิ่งสำหรับเด็กๆค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
เรามาเริ่มการ train กันเลยค่ะ
ชมคลาส acting มีการแบบว่าจัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ให้แบบว่า acting ส่ง feeling หากัน
All right, you start us off right here.
แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ มินจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการร้องเพลงค่ะ เป็น boot camp ของ Singing ไปดูกันเลยค่ะ
Now I'll never, never get to clean up the mess I made. ถึงตอนนี้training ใน boot camp ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนถึงเวลาแข่งขันจริงแล้วค่ะ สังเกตได้ว่ารอบๆค่ะจะมี Agent Manager Casting Director แล้วก็ เจ้าของบริษัท production มานั่งอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตื่นเต้นแบบขีดสุดเลยค่ะทุกคน เอาเป็นว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการแข่งขันร้องเพลงกันเลยค่ะ
Had you, I treated you bad and wrong, my dear, but since you went away.
ไปต่อกันด้วยการแข่งขัน Acting ค่ะ
Obsession.
ทุกคนก็คือแบบเก่งมาก
Better too. I know I can treat you better.
ถึงตามินแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
No one likes to be asked about their age. Not for me. Guess how old I am? 19, 21, 23. Mm-mm, I'm 29. Really, I'm 29. Shh. My secrets? BU brand. BU is where beauty meets health and where science meets nature. Be prepared to meet the treasure that makes your skin glow rather than go. Smooth as silk and be ready to look younger. Choose your own way of beauty. Never be someone else. Be you.
ไปต่อกันที่การแข่งขันเต้นกันเลยค่ะ ว้าว ถึงตามินแล้วค่ะ
Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well enough. Better have my money. Better have, better have, better have money, money, better have my money. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot.
จบแล้วตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะทุกคนไปต่อกันที่แข่งขันเดินแบบเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะพอเรารู้ว่าเรากำลังถูกกรรมการประเมินอยู่เนี่ยเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งเดียวที่มินคิดเลยค่ะทุกคนก็คือมินเก่งมินสวยมินทำได้ท่องอยู่อย่างเงี้ยค่ะฉันเก่งฉันสวยฉันทำได้แล้วก็เดินเดินสับสับสับเลยค่ะทุกคน
Everyone, this concludes Swimwear Runway Division 1, female models 18 and up.
Oh,
It's like a lady.
You ain't never had a friend like me. Oh!
จบไปแล้วค่ะกับการแข่งขันโชว์ความสามารถต่อหน้า Agent Manager Casting Director ตอนนี้ก็ได้แต่หวังอย่างเดียวว่าเราจะได้ call back กลับไปพูดคุยแล้วก็เซ็นสัญญากับเขาค่ะสำหรับค่ำคืนนี้เรามีงาน gala dinner และการประกาศรางวัลสำหรับผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นค่ะ
ได้จริงๆอ่ะ โอ้ยเก่ง
And the winner is from Prestige Talent, Min Mattanin Jirawatawi.
โอ้ยได้แล้ว ประกาศรางวัลแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้เหรียญทอง2เหรียญค่ะ เป็นเหรียญทองชนะที่1 TV Commercial นะคะ การแสดง แล้วก็ชนะ Dancing การเต้นค่ะ Congratulations
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามีคนแข่งเป็นร้อย แต่มินจะได้เหรียญทองถึง2เหรียญ มินตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากๆกับรางวัลแห่งความตั้งใจมีวินัยในการซ้อมค่ะ ก็ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะทุกคนมันคุ้มค่ามากๆจริงๆที่ได้ฝันและทำตามฝันให้สำเร็จค่ะ แล้วพอผลงานเราถูกใจกรรมการก็เลยได้รับคัดเลือกไปออกรายการ America's Rising Star ใน Amazon Prime ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องการ call back และการเซ็นสัญญากับ Agent Manager จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมินจะมาเล่าให้ฟัง EP หน้าค่ะ และนี่คือจำนวน call back ของมินค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นห้ามพลาดเจอกัน EP หน้านะคะ